เรื่องนี้น่าสนใจมากนะครับ เขาว่ากันว่าเครื่องเล่นเกมเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะมีอาถรรพ์ระหว่างตัว generation นะ อย่างเช่นตัวอย่างที่เรามักจะได้ยินกันก็คือว่าเครื่อง ดี เอส ประสบความสำเร็จมากๆของ Nintendo ใช่ไหม แล้วก็ สาม ดี เอส เนี่ยไม่ค่อยปังเท่าไหร่เนอะ แล้วก็ต้องมีเหมือนกับนโยบายบางอย่างนะ เพื่อมาแก้ไขระหว่างการออกด้วยนะ แล้วก็มาที่เครื่อง Wii ก็ปังใช่ไหม แล้วก็มาที่ Wii U ก็ไม่ค่อยปังเท่าไหร่นะครับ ทำให้ Nintendo เนี่ยต้องรีบเอาตัว Nintendo Switch ออกนะครับ ทำให้ Wii U เนี่ย ไซเคิลมันสั้นกว่าปกติ แล้วก็เกมมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนอะ แล้วก็เรากำลังจะเข้าสู่ เอ่อ อีก ไซเคิลแล้วนะ ก็คือ Nintendo Switch เนี่ย เอ่อ ประสบความสำเร็จมากเนอะ แล้วก็จะเข้าสู่ Nintendo Switch สอง ซึ่งดูแล้วก็จากสายตาตอนนี้นะ น่าจะประสบความสำเร็จ แต่ก็เริ่มมีคำถามนะครับว่าจะโดนตัวนี้หรือเปล่านะ โดนอาถรรพ์ตัวนี้หรือเปล่านะ เช่นเดียวกันถ้าเราไปดูฝั่ง เอ่อ PlayStation เนี่ย PlayStation สอง ประสบความสำเร็จสุดๆ ใช่ไหม PlayStation สาม อาจจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ เพราะว่ามีเรื่องพยายามผลักดันฮาร์ดแวร์ราคาที่สูงเนอะ แล้วก็กลับมาเป็น PlayStation สี่ นะครับ ที่อาจจะเรียกว่าเป็นขวัญใจมหาชนประมาณหนึ่งเนาะ เพราะว่าพยายามแก้ไขทุกอย่างใช่ไหม แล้วก็มา Play ห้า Play ห้า นี่ลุงมาไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมมาถึงตรงนี้เนี่ยคิดว่า Play ห้า เป็นเครื่องที่ประสบความสำเร็จมากแค่ไหนนะ ก็อาจจะเรียกว่าเป็นประสบความสำเร็จมากเลยก็ได้นะ เพราะฉะนั้นอาถรรพ์สำหรับ Play ห้า เนี่ยอาจจะยังไม่เกิดนะ แต่เราไม่รู้ว่าต่อไป เป็นยังไงนะ ส่วน Xbox นะครับ ถ้าเราดูนะก็ เอ่อ สามหกศูนย์ เนี่ยรู้มาว่าน่าจะเป็นเครื่องที่ฮอตที่สุดของเขาเนอะ แล้วก็มันจะต้องมา Xbox One ใช่ไหม อ่า ก็อาจจะมีช่วงนั้นที่ออกนะ อาจจะมีนโยบายหลายๆอย่างนะที่ทำให้เหมือนกับบังคับคนเล่นพอสมควรนะ แล้วก็ เอ่อ หลังจาก Xbox One เนี่ย ตอนนี้ก็จะมาเป็นตัว Series X ถูกไหมครับ เราไม่ได้ข้ามไปใช่ไหม ใช่ใช่ ก็ เอ่อ พยายามปรับปรุงนโยบายนะ เพื่อให้ เอ่อ แฟนๆ แบบโอเคนะ ซึ่งเรามาเข้าใจว่าถ้าเทียบกันนี้ไม่มีข้อมูลนะครับ ถ้าใครมีข้อมูลแบ่งมาด้วยนะว่า Xbox One กับตัว เอ่อ Series X Series S เนี่ย เรามาเข้าใจว่า Series X กับ Series S น่าจะรายได้ดีกว่านะ ยอดขายน่าจะดีกว่า Xbox One อันนี้ไม่แน่ใจนะ ก็ถ้าใครมีก็แบ่งกันด้วย แต่ว่ามันก็น่าคิดนะว่าอะไรทำให้วงการเกมนะครับ ถึงเป็นแบบนี้นะ คือการเปลี่ยน เจเนอเรชัน เนี่ย มันมีความเสี่ยงก็จริงเนอะ แต่มันเป็นเรื่องความเสี่ยงอย่างเดียวหรือเปล่า คือหมายถึงว่า เอ่อ ดำเนินตรงนี้ปุ๊บเนาะ แล้วพอเปลี่ยนปุ๊บก็เลยแบบมีประเด็นคนไม่ซื้อแล้วเนี่ย หรือมันมีอะไรอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า ตอนแรกลงมาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรกับเรื่องนี้มากนะ แต่ว่า พอช่วงนี้มันก็มีข่าวหลายๆอย่างนะที่ เอ่อ ผู้พัฒนาเกมนะ แวดวงเกมเนี่ย พยายามจะผลักดันหลายๆนโยบายนะ เช่นแบบขึ้นราคาใช่ไหม เช่นสร้างเงื่อนไข หลายๆอย่างเนอะขึ้นมานะ ก็เริ่มรู้สึกว่า เอ่อ จริงๆก็มีมาตั้งแต่ ของ PlayStation แล้วใช่ไหม อ่ะ ก็อาจจะมีการต่อต้านกันนะ พูดกันเรื่องแบบ อันนี้มันเป็น anti consumer นี่ นโยบายแบบ เอ่อ คล้ายๆกับ <laughs> ไม่ ไม่ตามใจผู้บริโภคอะ และอาจจะมองว่าในหลายๆนโยบายนี้ก็อาจจะผลักภาระไปให้ผู้บริโภค แต่ว่าจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่าเนอะ หรือว่าแม้แต่ราคาเกมที่ขึ้นมาของตัว Nintendo เนี่ย ก็มีคนตั้งคำถามเยอะเหมือนกันนะ เจ็ดสิบ อาจจะโอเคใช่ไหม แปดสิบ โอเคไหมอย่างเงี้ยเนอะ ก็ คำถามคือ อะไรทำให้ เจเนอเรชันที่ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยปังเนอะ มันอาจจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้เป็นทฤษฎีนะ คือทุกครั้งที่เครื่องเล่นเกมขายดีมากๆนะ ในระดับแบบ แบบอย่างเช่น Switch เนี่ย โอ้โห ตอนนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านแล้วใช่ไหม อ่า ก็เป็นเครื่องเล่นเกมที่ขายดีสุดยอดเนอะ ก็ เอ่อ ทางบริษัทเองเนี่ยก็มักจะมั่นใจนะ มักจะแบบว่ามีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง แล้วก็มักจะแบบเหมือนกับ ปล่อยอะไรออกมาที่คิดว่าตัวเองเนี่ยสามารถที่จะ เอ่อ ทำกำไรได้มากขึ้น หรือว่ายังไงเขาก็ซื้ออะไรอย่างเงี้ยทำนองนั้นเนอะ แล้วก็ เอ่อ แต่ว่าพอผลักออกมาจริงปุ๊บเนี่ย ตลาดใหญ่เนาะก็อาจจะต่อต้านปฏิเสธนะ หรืออะไรก็ตามนะครับ ก็ทำให้ไอ้แรงผลักดันไปมาตรงนี้ก็ยังอยู่มาตลอดเนอะ คือ ท่านผู้ชมว่ามันเป็นเรื่องนี้หรือเปล่า คือแน่นอนว่าหลายคนอาจจะบอกว่าไอ้เรื่องการขึ้นราคานโยบายต่างๆอะไรใดๆเนี่ยมันก็เป็นไปตาม ตลาดเนาะ เป็นไปตาม เอ่อ สถานการณ์โลกในช่วงเวลาต่างๆ อันนี้ก็จริงนะ แต่ว่าในอีกทางนึงคือทุกครั้งที่เหมือนกับพอเราประสบความสำเร็จมากๆ เราจะมีความมั่นใจใช่ไหม แล้วเราก็ มีหลายๆคนพูดนั้นลงมาฟังใครพูดว่า คล้ายกับเขามองว่าน่าจะของฝรั่งมั้ง เขามองว่า เอ่อ Switch สอง คราวเนี้ยเหมือนกับเป็นเครื่องที่ไม่ได้ออกมาจาก เอ่อ เกมเมอร์เลย แต่ว่าเหมือนกับออกมาจากแบบ เป็น นักธุรกิจอะไรทำนองนั้นน่ะ คือนักธุรกิจมาทำอะไรอย่างเงี้ย คือนี้ก็เป็นคำวิจารณ์เนอะ อืมอืม ซึ่งต้องย้ำก่อนว่าไม่ได้แบบ เอ่อ สัตว์เสียเทสี Nintendo นะครับ ก็ แน่นอนถ้าใครตามมาก็รู้ว่าลุงแมวก็จะเล่น Nintendo อยู่แล้วเนอะ แต่ว่าเราก็ต้องวิจารณ์ทุกเครื่องได้นะครับ เพื่อให้แบบ เอ่อ เขาเรียกอะไรล่ะ เพื่อเป็นเสียงสะท้อนแล้วกันนะ ของ ของคนเล่นเกมคนหนึ่งนะ อืม ว่าคิดยังไงนะครับ ลุงแมวคิดว่าเครื่องโอเคนะ ราคาเครื่องมันไม่ได้ติดอะไร เพราะว่าก็รู้สึกว่ามันรับได้นะ ราคาที่มันเปลี่ยนแปลงไป แต่ว่าลุงแมวก็ยังมีคำถามกันกับการตั้งราคาเกมอยู่นะ กับการสร้างเงื่อนไขบางอย่างของเขาเนี่ยก็ น่าคิด น่าคิด เพราะฉะนั้นคำถามที่ถามต่อมาก็คือว่า สองคำถามนะ อันแรกก็คืออย่างที่บอกไปแล้วว่า ท่านผู้ชมคิดว่า เอ่อ ตัว เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะ คือมันเป็นคล้ายๆกับ ก็ไม่เรียกว่าเป็นอีโก้ อาจจะเรียกว่าพอเรามั่นใจมากๆนะกับ generation นี้ปุ๊บอะ พอเราออก generation ใหม่อะ เราก็เลยคิดว่าเราสามารถที่จะกำหนดอะไรก็ได้ขึ้นมาเงี้ย มันก็เลยต้อง เอ่อ มีการแบบ โดนผู้บริโภคดันกลับมาบ้าง หรืออาจจะเป็นอีกเรื่องก็คือว่าเนื่องจากไม่มีคู่แข่งนะ ก็ เอ่อ Play ห้า ก็เป็นเรื่องคอนโซลเป็นหลักถูกไหม Nintendo ตอนนี้นะ ณ ปัจจุบัน Switch ก็เป็นเรื่องพกพาเป็นหลัก คือมันแยกกันอยู่ มันก็เลยไม่มีการแข่งกันไปแข่งกันมา แน่นอนแต่มีมือถือมันอาจจะมี เอ่อ พี ซี นะ มันอาจจะมีอื่นใด แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เป็นแบบคู่แข่งที่แบบ เหมือนกับมาชนกันอย่างเงี้ย เออ ก็เลยทำให้ไม่ต้องง้อผู้บริโภคมากหรือเปล่านะ อ่ะ อันนี้เป็นอันที่หนึ่งนะ ก็อันที่สองท่านผู้ชมคิดว่า Nintendo Switch สอง เนี่ย เอ่อ จะเป็นยังไงบ้างนะ สถานการณ์ซึ่งไม่มีใครรู้นะครับ ดูเหมือนจะดีเนาะ ดูเหมือนจะดี ดูแบบอนาคตดูสดใส แต่ก็มีหลาย อันเหมือนกันที่หลายๆคนก็วิพากษ์วิจารณ์ อันนี้ก็น่าคิด อ่ะ คิดยังไงก็แบ่งปันกันมาสนุกสนุกได้เด้อ ลุงแมวไปแล้วนะ เจอกันถัดไปนะครับ ขอให้มีความสุขสุขภาพดีแล้วก็สงบทุกท่าน สวัสดีครับผม